วีสตาร์บำรุงสายตา ป้องกันปัญหาสายตาด้วยสารอาหารธรรมชาติ รู้หรือไม่ปัญหาเกี่ยวกับสายตาของเราเกิดได้จาก 2 สาเหตุ 1. พันธุกรรมที่ได้รับมาแต่กำเนิดซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ 2. อายุและพฤติกรรมหลีกเลี่ยงได้ยาก แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาสายตาที่มากับอายุ และชะลออาการที่อาจเกิดขึ้นได้ ปัญหาสายตามาพร้อมอายุ ช่วงอายุ 13-39 ปี สายตาสั้น สายตาเอียง สายตามัวจากแสง UV Computer Vision Syndrome (CVS) แนวทางป้องกัน พักสายตาจากการจ้องหน้าจอนานๆ สวมแว่นตาที่มีเลนส์ป้องกันรังสี UV และป้องกันแสงสีฟ้า ช่วงอายุ 40-59 ปี สายตายาวตามอายุ ต้อหิน แนวทางป้องกัน ตรวจสุขภาพตาเป็นประจำทุกปี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ใช้แว่นตาเลนส์โปรเกรสซีฟเพื่อชะลออาการสายตายาวตามอายุ ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม AMD แนวทางป้องกัน ตรวจสุขภาพตาเป็นประจำทุกปี สวมแว่นตาป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลต เพิ่มแสงสว่าง 5 โรคตาพบมากในผู้สูงอายุ ต้อกระจก เกิดจากเลนส์แก้วตาขุ่นทำให้แสงผ่านเข้าไปในตาได้น้อยลง ต้อหินเกิดจากความดันในลูกตาที่สูงขึ้นจนมีการทำลายประสาทตา จุดภาพชัดที่จอตาเสื่อมเกิดจากภาวะเสื่อมบริเวณจุดภาพชัด ที่อยู่ส่วนกลางของจอตา ภาวะเบาหวานขึ้นจอตาเกิดจากน้ำตาลในเลือดสูง ส่งผลให้ผนังหลอดเลือดฝอยเสื่อมทั่วร่างกาย ภาวะสายตายาวเกิดขึ้นเมื่อมีอายุมาก มีอาการมองเห็นไม่ชัดตาพร่าปวดตา ดวงตามีความละเอียดอ่อนต้องดูแลเป็นพิเศษ ปัญหาสายตาที่เราไม่ควรมองข้าม แสบตาเคืองตาน้ำตาไหลแพ้แสงมองเห็นภาพซ้อนตามัวเบาหวานขึ้นตาต้อลมต้อกระจก ดูแลสายตาด้วยวิสตาเพื่อมองเห็นความสุขในทุกๆวัน ปัญหาสุขภาพสายตา ในโลกดิจิทัลแต่ละวันเราอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแทบจะเกินครึ่งหนึ่งของชีวิต โดยเฉพาะคนวัยทำงานที่ดวงตาต้องอยู่กับแสงสีฟ้าหน้าจอของอุปกรณ์เหล่านี้เป็นเวลานานติดต่อกัน ทำให้ได้รับผลกระทบมากกว่าที่คิด ภาวะตาล้า Digital Eye Strain ปวดตาตาแห้งตาพร่าน้ำตาไหล โรคจอประสาทตาเสื่อมม่านตาอ่อน Light Eye Discoloration โรคต้อเนื้อต้อกระจก รู้จักกับ CVS Computer Vision Syndrome CVS คือกลุ่มอาการทางตา ที่เกิดจากการใช้สายตากับคอมพิวเตอร์หรือเป็นเวลานาน โดยความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาในการใช้งาน และจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาพบว่าประมาณ 90% ของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ต่อเนื่องมากกว่า 3 ชั่วโมงต่อวันจะมีอาการ Computer Vision Syndrome อย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจเป็นร่วมกันจนส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิต อาการ CVS ปวดเมื่อยตาตาแห้งแสบตาเคืองตาตาพร่ามัวโฟกัสได้ช้าลงตาสู้แสงไม่ได้ ปวดกระบอกตาปวดศีรษะบางครั้งอาจมีอาการปวดหลังปวดไหล่หรือต้นคอร่วมด้วย ดูแลดวงตาด้วย วีสตาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลที่ประกอบด้วย ลูทีนซีแซนทีนและสารแอนตี้ออกซิเดนต์จากเบอร์รี่ 7 ชนิด ที่มีจุดเด่นเรื่องช่วยบำรุงดวงตาลดความเสี่ยงในการเกิดโรคทางตา วิธีรับประทานวันละ 1 แคปซูลอย่างน้อย 7-14 วัน ปริมาณการใส่ลูทีนในวิสตา สารสกัดจากดอกดาวเรือง 333 มิลลิกรัม ลูทีน 5% ได้ลูทีน 16.65 มิลลิกรัม ซีแซนทีน 3.33 มิลลิกรัม อย.กำหนดให้มีลูทีนบวกซีแซนทีน ไม่เกิน 20 มิลลิกรัม ไม่ขาย โปรดสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าโดยตรงกับบริษัท เข้ากลุ่ม LINE OA มาพูดคุยกันลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ